ประกาศด่วนล่าสุดนะครับฝนก้อนใหญ่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันอีกเหมือนเดิมนะครับซึ่งในวันนี้วันที่สิบสองกุมภาพันธ์เป็นวันที่หลายคนนะครับน่าจะไม่ทำงานขอให้ทุกคนใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้กันก่อนวันที่สิบสองกุมภาพันธ์เราก็จะพบว่าท้องฟ้าส่วนใหญ่ในประเทศไทยปลอดโปร่งยกเว้นแต่พื้นที่ภาคกลางตอนล่างพื้นที่ภาคตะวันออกมีกลุ่มเมฆเข้ามาบ้างนะครับเนื่องจากลมใต้พัดนำความชื้นเข้าไป สำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนล่างซึ่งเมื่อวานเขายังคงพัฒนาตัวดีแต่ในวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวเขาอ่อนกำลังลงไปเมื่อเขาอ่อนกำลังลงไปแบบนี้นะครับโอกาสที่เขาจะพัฒนาตัวเป็นพายุมันก็จะน้อยลงไปและหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ก็จะสลายตัวในที่สุดนะครับ ซึ่งเรามาดูสภาพอากาศตั้งแต่วันที่สิบสองจนถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ เราดูจากเส้นความกดอากาศนะครับเส้นพันสิบสองเส้นพันสิบสี่เส้นพันสิบแปดนะครับขยับขึ้นไปในพื้นที่ประเทศจีนตอนใต้ ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้ความกดอากาศต่ำนะครับเขาจะขยับขึ้นมาแทนที่ความกดอากาศสูงจะทำให้ไทยเราท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศร้อนอบอ้าวในตอนกลางวัน และสิ่งที่จะตามมาก็คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะขยายตัวมากขึ้นนะครับในช่วงวันที่สิบสองจนถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นี้ไม่มีมวลอากาศเย็นลงมาอากาศก็จะนิ่งฝุ่นก็จะสะสมเพิ่มมากขึ้น มากไปกว่านั้นความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนหรือว่าอีทโลนะครับเป็นตัวปั่นความร้อนจะเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคอีสานดังนั้นก็ต้องระวังกันด้วยเรื่องสภาพอากาศที่มันร้อนในตอนกลางวันนะครับ สำหรับเรื่องของอุณหภูมินะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะครับตอนเช้าอากาศเย็นตอนกลางวันอากาศร้อนโดยอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยทั่วไทยนะครับก็จะอยู่ประมาณสิบเจ็ดจนถึงยี่สิบสี่องศาเซลเซียสส่วนตอนกลางวันตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้อุณหภูมิเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสถือว่าอากาศร้อนมากนะครับ สิบสองถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้ หลังจากที่ทุกคนนะครับดูลมล่างกันไปแล้วเรามาดูลมบนกันบ้างเราพบว่าตั้งแต่วันที่สิบสองจนถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ มันก็จะมีแอนตี้ไซโคลนิกนะครับในพื้นที่ประเทศอินเดียซึ่งแอนตี้ไซโคลนิกนั้นเขาจะพัดหมุนตามเข็มนาฬิกา แล้วดึงลมฝ่ายตะวันตกที่ปกคลุมในพื้นที่อิมาลัยให้เป็นลมตะวันตกแล้วกดลงมาปกคลุมไทยดังนั้น อิมาลัยมันมีอากาศเย็นแล้วลมตะวันตกพัดแบบนี้โอกาสที่ไทยเราจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่อนข้างสูงนะครับซึ่งหลายพื้นที่อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ องศานั่นคือความเย็นจากลมฝ่ายตะวันตกที่นำมาจากอิมาลัยทำให้ไทยเราอากาศเย็นส่วนตอนกลางวันอากาศร้อนเพราะไม่มีความกดอากาศสูงลงมาแต่ความกดอากาศต่ำเข้าไปแทน สำหรับพื้นลมต่างๆนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่พื้นลมเนี่ยค่อนข้างสเปะสปะนะครับลมล่างค่อนข้างเบาลมบนก็ถือว่าแปรปรวนนะครับ ส่วนตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึง สิบแปด กุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่ไทยเรามีลมตะวันออกปกคลุมลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมลมใต้ปกคลุมและลมตะวันตกปกคลุม นั่นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าโอกาสที่จะเกิดลมพัดสอบเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าลมตะวันตกปกคลุมลมใต้ปกคลุมลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมแล้วลมตะวันออกเฉียงใต้เขาก็จะมาพัดสอบกับลมที่พัดอยู่เหมือนกันคือลมตะวันตกกับลมใต้ดังนั้นเราต้องระวังเพราะเมื่อไหร่ที่เกิดลมพัดสอบแล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือฝนฟ้าคะนอง และเราต้องติดตามกันอีกเพราะว่าในวันที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่ลมพัดสอบเกิดแล้ว ลมใต้นำความชื้นเข้าไปแล้ว และไทยเราก็มีมวลอากาศเย็นลงมาช้อนให้อากาศร้อนชื้นลอยตัวสู่ชั้นบรรยากาศอีก ลองคิดภาพตามง่ายๆบ้านเราเนี่ยมันมีอากาศร้อนอยู่เมื่ออากาศร้อนมาพบกับอากาศเย็นอากาศเย็นเป็นอากาศหนักอากาศร้อนเป็นอากาศเบา อากาศหนักเตะอากาศร้อนลอยตัวสู่ชั้นบรรยากาศเมื่อลอยตัวถึงชั้นบรรยากาศก็จะกลั่นตัวเป็นเมฆหลังจากนั้นเมื่อมีความชื้นเพียงพอก็จะกลั่นตัวเป็นฝนนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์หลายพื้นที่ต้องระวังนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจาก ยี่สิบ กุมภาพันธ์ไทยเราเนี่ยก็จะมีลมตะวันออกกับลมใต้ปกคลุมอย่างต่อเนื่องซึ่งต้องติดตามว่าสถานการณ์ฝนจะเป็นเช่นไรเพราะสภาพอากาศช่วงนั้นจะแปรปรวนมากๆสำหรับภาคใต้ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของฝนหลังจาก สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ก็จะมีลมตะวันตกกับลมตะวันออกมาพัดสอบกันในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกค่อนข้างแรงด้วยหลังจาก สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับซึ่งภาคใต้ก็ต้องระวังเรื่องฝนกันด้วยนะครับ สำหรับในเรื่องของอุณหภูมินะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์สภาพอากาศก็ถือว่าเหมือนเหมือนกันกับวันที่ สิบสอง จนถึง สิบห้า ก็คือตอนเช้าอากาศเย็นตอนกลางวันอากาศร้อนตอนเช้าอากาศเย็นตอนกลางวันอากาศร้อนยกเว้นแต่วันที่ สิบแปด นะครับบางพื้นที่อากาศไม่ร้อนมากเพราะว่ามวลอากาศเย็นลงมา และหากคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยผมเนี่ยจะนำข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับทุกคนมานำเสนอให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับและข้อมูลที่นำเสนอนั้นผมนำข้อมูลมาจากหลายแหล่งมาวิเคราะห์ให้ทุกคนเข้าใจง่ายที่สุดนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนและขอให้ทุกคนใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับสวัสดีครับ